ตึ๊ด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 
เป็นหยังบ่กิน พอรวยเลือดได้
โหลดอยู่อะ อ้าว ใช้ตัวนี้ละ โหลดนานมาก ไปสร้างต่อดีกว่า มันใช้ อันนี้ บล็อกนี้ หลังคาใช้สีนี้ ประตูนี่ ประตูลงนา กระจกไม่น่ามีนะ เพราะว่ามันเป็น เดี๋ยวไม้ไปด้วย จะใช้ โอเค ไม้เหมือนกัน เลือกที่สร้าง งั้นเราก็ต้องสร้างถนนก่อน มันเป็นพื้นอย่างนี้มันสร้างไม่ได้ เราต้องปรับ ไม่ใช่ เราต้องปรับ พื้น เออ ยุ่งมากอีกวีน เนี่ย จะเป็นบ้าน เพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ให้มันเป็นโนไปอย่างเงี้ย ก็ต้องขุด ออก แล้วจะต้องปรับเป็นแบบมีชีวิต เพราะมันจะขุดง่ายกว่า เอาเป็น ตรงไหนดีว่า อ่ะ งั้นเอาตรงนี้แล้วกัน เห็นโล่งๆน่าเกลียด โอ้รายงานช้ามากเลย เฮ้ยเป็นหวัด นะเดี๋ยว มันต้องต่ออีกเหรอ ไม่พอเหรอ เฮ้ย มันก็ยังไม่พออยู่ดี
และ เห็นกล้องอันนั้นว่าวะ
ไม่เห็นนะ อยู่ไหนอะ ถามคนไม่รู้แล้วจะรู้ไหมล่ะเฮ้ย แปลกๆ ตรงนี้กีตาร์แล้วเชียว นะ โอ้แป๊บเดียว5 นาทีละ ต่อไปกัน แล้วก็ แจ็ค แจ็คแจ็คแจ็คเอ้ยเจ้า นี่ออก ทำไปเรื่อยๆ เสร็จ ทีนี้เราก็ ต่อตรงนี้แล้วกัน นี่เอาให้รู้ก่อนตรงนี้เป็นประตู มันต้องใช้รั้วเหล็กด้วยนี่หว่า รั้วเหล็กรั้วเหล็กเอามา นี่ตัวทำลายธรรมชาติ ไอตัวนี้แกะเราต้องฆ่าทิ้ง ฮ่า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 ไอ้โง่ แอ๊ก โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วลงนา ลงนาลงนา หลังคามันจะชนงั้นเปล่าวะเนี่ย ก็คงไม่น่าจะชนนะ โอเคติดไป ลองปรับเป็นสว่างดีกว่าไหมไม่อะ เอาแบบนอนดีกว่า เฮ้ยตัวทำลายธรรมชาติ ต้องฆ่าทิ้ง <laughs> เราจะเดินทางไปที่บ้าน อยู่ชั้นสอง อยู่ไหนสวิต โอเค เข้ามาในบ้านแล้ว เปิดไฟสิ ก็เปิดไฟ ปิดไฟนอน มา อ้าว เช้าแล้วนอนไม่ได้ อะไร ไปแล้ว อยู่บนนู่น เห็นไต่ไปข้างบน อยู่ในนี้แหละ มันปีนขึ้นไปข้างบนแล้ว สรุปคือนอนไม่ได้มันเช้าก่อน ไฟ เดี๋ยว มันมีข้างบนนี้แล้วเหรอ อ๋อ โรงงานขายน้ำผึ้ง โรงงานน้ำผึ้งตรงนั้น เราบินไปดูกัน โอ้ ผึ้งเยอะมาก ผึ้งแม่งตัวใหญ่กว่าคนอีกบิน เฮ้ย ผึ้งหาย มันหายไปไหนวะ หรือว่าเราต้องสร้างโดมเลยอะ สร้างโดมทับไว้เลย ปลูกต้นไม้ไว้ให้มันอยู่ น่าจะทำอย่างนั้น มันเป็นชีวิต เกมไม่ใช่ชีวิตจริง ชีวิตจริงผึ้งจะออกไปหากินแล้วก็กลับมายังรังของตนเอง จะลองท้าพิสูจน์ เวียน โอ้ย ตัวทำลายธรรมชาติ 4 ทีก็แตก อ้าว เอาทำไม อ๋อ ลืม หวี ไปละ อ่ะ ให้ เอาเนื้อวัวไปกิน เอาเฮ้ย เอาแล้วทำไมไฟมันติดอยู่วะ เอา แปลกไง ปกติไฟจะไม่ติดนะ แต่รอบนี้ติด เป็นไปได้ว่าต้องเปลี่ยนแผงแล้วมั้ง 14 นาทีแหลกมาก เป็น 14 นาทีที่โคตรปวดหัว มันอาจบั๊กก็ได้มั้ง ผึ้งแม่งยังหากินอยู่เลยเวร ห้องนอน เดี๋ยวเราจะไปสร้างฟาร์ม เดี๋ยวรอสร้างเสร็จแล้วค่อยเจอกัน เอาละโอเค ตอนนี้เราก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอเราแบบสร้างเสร็จใช่ไหมเรื่อง ชมไงล่ะ โอเค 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 15 นาทีแล้ว เราต้องจบภายใน 15 นาที 30 วิ นี่เราสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อย ไม่เหมือนต้นฉบับเท่าไหร่นะ แต่หลังคาแม่งทำไมมันต้องทึบทุกบ้านเลย อ้าว ช่างเถอะ นี่เลย จงภูมิใจในสิ่งที่สร้าง โอเค เราก็ลากันไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ บาย